คุณคิดว่าต้นพริกที่คุณปลูกมีอายุอยู่ได้กี่ปี มาดูความสูงของต้นพริกต้นนี้กันครับ ต้นพริกต้นนี้มีอายุอยู่ประมาณ 1 ปีแล้ว และมีความสูงเท่าผมเลยครับ 170 เซนติเมตร ดูสิครับ เราจะมีวิธีไหนในการทำให้ต้นพริกอายุยืน และเก็บกินได้หลายปีมาดูกันครับ ตอนที่เราปลูกต้นพริกใหม่ๆ ต้นพริกจะเตี้ยและต้นเล็กครับ และเมื่อเราปลูกต้นพริกไปนานๆ ต้นพริกจะเริ่มโตแล้วเห็นไหมครับ แต่เราจะทำอย่างไรครับ เพื่อให้ต้นพริกอายุยืน เก็บกินได้หลายปีมาดูกันนะครับ วิธีการทำให้ต้นพริกอายุยืนนะครับ และเก็บกินได้หลาย ๆ ปี เมื่อต้นพริกเริ่มโต เริ่มออกผลนะครับ เราควรทำแบบนี้ ทุกท่านเห็นกิ่งเล็กๆไหมครับ เราตัดทิ้งให้หมดเลยครับ ด้านล่างนะครับ ใบเราก็ลิดออกให้หมด นี่ครับ เราควรเอาให้หมดนะครับนี่ เอาออกให้หมดกิ่งเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตัดให้หมดเลยครับ เราจะไม่ให้ต้นพริกนะครับ มาเลี้ยงด้านล่างเลยนะครับนะ เราจะให้ต้นพริกนะครับ ไปเลี้ยงด้านบนเพื่อให้ต้นพริกนะครับ มีความใหญ่ขึ้นตอนนี้ต้นพริกก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ เด็ดออกให้หมดเลยครับสำหรับใบและกิ่งนะครับ ลิดให้โป่งที่สุด ง่ายๆนะครับ ในการเลี้ยงต้นพริกนะครับ ให้มีอายุยืนอยู่ได้หลายปีนะครับสำหรับกิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับนี่ครับ เราก็ตัดออกนะครับ เพื่อให้ทรงพุ่มนะครับของต้นพริกโป่งที่สุด และคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ เห็นไหมครับ ต้นพริกนะครับ ก็จะโป่งแบบนี้ กิ่งไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ตัดออกนี่ครับ กิ่งแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นเราก็ตัดออกนะครับนี่ครับ กิ่งนี้นะครับนี่ครับ ตัดออกนะครับ เห็นไหมครับ กิ่งจะโป่งขึ้นเห็นไหมครับ ต้นพริกก็จะเลี้ยงนะครับนี่ครับ เลี้ยงต้นพริกนะครับ ให้โตใหญ่ขึ้นแบบง่ายๆ เพราะว่าต้นพริกก็จะส่งขึ้นมาด้านบนเห็นไหมครับ จะไม่เลี้ยงด้านล่าง เห็นไหมครับ จะไม่มีใบและกิ่งอยู่เลยนะครับ อีกไม่นานนะครับต้นของต้นพริกแบบนี้นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ และผมว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับ ถ้าต้นพริกภายในบ้านของเรานะครับ ที่เราปลูกเราอยากให้ ต้นใหญ่ และมีอายุยืน เก็บกินได้หลายปีนะครับ ลองทำแบบผมดูได้ เห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังติดดอกและออกผลจำนวนมาก เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับเนี่ยเริ่มออกดอกและติดผลนะครับ เยอะมากนะครับ และผมจะทำแบบนี้ทุกๆต้นนะครับ เพื่อปลูกครั้งเดียวนะครับ เราจะเก็บกินพริกได้หลายปีนั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดี และได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ ลองทำแบบผมดูสิครับ ทำให้โป่งด้านล่าง และต้นพริกเรานะครับ จะมีอายุยืน เก็บกินได้หลายปี ลองทำสิครับ